อ่ะเดี๋ยวต่อเลคเชอร์ก่อน แล้วจะทำอะไร จะทำอะไรก็ทำทีหลัง บิ๊ก Rails ถึงไหนแล้วบิ๊ก อ่าต่อนะ โอเค เอ่อ อยากให้ทุกคนไปที่ตัวโชว์ เนี่ย ไอเพจเนี้ย show dot html dot erb ใต้ tweet อะตรงตรง under tweet tweets folder เปิดด้วยตัว <coughs> Sublime นะ เปิดด้วย Sublime เปิดได้ไหม เนี่ยมันจะต้องหน้าตาคล้ายๆอย่างเงี้ย โชว์ โอเค สิ่งที่ เอ๊ะทำไมของเขาโชว์มันคนละแบบเนาะ มันคนละแบบเลย แต่ว่าไม่เป็นไร เอาไอ้ตัวนี้จะได้โชว์ให้ดูว่าอาจารย์อยากจะพูดอะไร ตอนนี้เนี่ยที่เราเห็น เอาง่ายๆก็คือจะเห็นว่ามันเป็น เอช ที เอ็ม แอล ถูกปะ ใช่ไหมข้อแรกเลย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แปลกก็คือตัวไอ้พวกตัวเนี่ย bracket เปอร์เซ็นต์ที่มัน add เข้ามาใช่ไหม จะถ้าสังเกตดูดีๆ จะเห็นได้ว่ามันมีอยู่สองประเภท มีคือ bracket เปอร์เซ็นต์แล้วก็ bracket เปอร์เซ็นต์แล้วก็มี equal sign คำถามคือว่า เอ๊ะสองอย่างแตกต่างกันยังไง มีใครพอที่จะบอกได้ไหมว่ามันแตกต่างกันไง คำตอบอยู่บนนั้นเลยแต่ว่า <laughs> แต่ต้องให้อธิบายออกมา มีใครช่วย ถ้าสมมติว่าช่วยนี่ก็เดี๋ยวก็ อันนั้นเนี่ยไปไปคนแรก อะไรนะ ใช่ ก็คือจริงๆแล้วข้างบนเนี่ยต้องเริ่มเข้าใจอันนี้ก่อน อันนี้ก็คือเราแค่เป็นโค้ด Ruby ปกติใช่ไหมเหมือนกับที่เราใส่เข้าไปใน Rails console ใช่ไหมครับ แต่ว่าข้อแตกต่างระหว่างอันนี้กับอันนี้คือว่า สิ่งที่ evaluate ด้วยอันเนี้ย return เนี่ย สิ่งที่ return มาก็จะโดน print หรือว่าใส่เข้ามาในเพจ ทุกคนรู้จัก เอช วัน tag ใช่ไหมครับของ เอช ที เอ็ม แอล ก็คือแค่ header ปกติ ก็เหมือนกับ system dot out dot println เพียงแต่ว่าตัวใหญ่ๆ ก็อันนี้ก็จะใส่อย่างสมมุติว่า tweet status ของเราคือ where can I get a good bite to eat สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากเพจนี้โดน Rails evaluate แล้วเนี่ย spit ส่งออกมาเป็น เอช ที เอ็ม แอล เราจะมี text แทน เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าไปเปิดไอเนี่ยใน Web browser เปิดเพจนี้บนเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยเราจะไม่เห็นพวกเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้เพราะว่ามันโดน evaluate ด้วย Rails แล้ว แล้วก็ มันจะ spit เป็น เอช ที เอ็ม แอล ออกมา อันนี้พอเข้าใจไหมว่าโค้ดตรงนี้พยายามทำอะไร อาจารย์จะไปช้าๆอีกทีนะเผื่อใครที่ที่ตามไม่ทัน ถ้าใครไม่ไม่คุ้นกับ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เอช ที เอ็ม แอล คือเป็นไฟล์ format เหมือนกับว่าเวลาเรามี Java file เราก็ต้องมีไฟล์ format .java ใช่ไหมเราต้องใส่ syntax เข้าไป ให้ตาม Java ใช่ไหมครับ อันนี้คือไฟล์ .html อย่าเพิ่งไปสนใจ .erb เอช ที เอ็ม แอล ก็ต้องมี format นี้ format นี้คืออะไร ต้องมีเริ่มต้นด้วย doc type เอช ที เอ็ม แอล อย่างนี้ เพื่อที่จะบอกว่าโอเคนี่เป็น เอช ที เอ็ม แอล นะ แล้วก็มี head ใช่ไหมครับ มี title title นี่ก็จะอยู่แบบบนบนแถบเราอะเซตตรงนี้ปุ๊บแถบของเบราว์เซอร์เราก็จะโพจะบอกว่าโอเค นี่คือ Twitter for zombie แล้วก็มี image แล้วก็พอถึง นี่นี่คือแท็กที่จะทำให้มีภาพนะครับ เนี่ยจริงๆแล้วขอโทษที เพจเนี้ยพอทำเสร็จ พอโดน browser render เสร็จ Rails render เสร็จ มันก็จะหน้าตาอย่างนั้น ก็คืออันนี้นี่เป็นโค้ด อันนี้นี่คือ output output ที่เราเห็นได้บน browser นะครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้ img img ย่อมาจาก image พอเราบอกว่าเราต้องการโหลด image เนี้ย มันก็จะไปโผล่ตรงนั้น พอโผล่ตรงนั้นเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีเราก็จะโชว์ไอตัว status เราทำไงถึงจะโชว์ status เราก็ใส่เป็น เอช วัน แล้วก็เราเอา tweet อันหนึ่งมา tweet อันที่หนึ่งอ่ะ แล้วก็โชว์ status อันนี้นี่ก็รู้กันอยู่แล้ว เพราะรู้ใช่ไหมว่าอย่างถ้าเราแบบ ใส่คำนี้เข้าไป tweet status เข้าไปใน Rails console มันก็จะ print ตัว status ออกมา ข้อแตกต่างตรงนี้คือว่าแทนที่เราจะมา print บน console เราเอาไปใส่บน web page แทน อันนี้เข้าใจกันนะครับ ใครไม่เข้าใจยกมือ เงียบสนิท เอ่อและนี้ก็เหมือนกันเพียงแต่ว่านี้แค่เรา print name name ของ zombie ใช่ไหมครับ แล้วก็ ขอพูดซ้ำอีกทีแต่ว่า ถ้าสมมุติเราอยากจะให้อะไรไปโผล่บนเพจจะต้องใช้ตัวเท่ากับ แต่ถ้าสมมติว่าเราแค่ต้องการ evaluate คือเราแค่ต้องการ run code เฉยๆเนี่ย เราไม่ต้องใช้เท่ากับ เพราะถ้าสมมติว่าใช้เท่ากับตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไอ้ตัวเนี้ยอะไรก็แล้วแต่มันจะพยายามจะออกมาบนบนหน้าจอบนเว็บเพจ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆก็คือเข้าใจว่าบนเพจเนี้ยต้องรู้นะว่าข้อแตกต่างระหว่างนี้กับอันนี้คืออะไร <coughs> อาจารย์อยากจะให้ลองแก้ตัว show dot html เราไปลองดูกันที่ show dot html คืออาจารย์อยากจะให้เราเริ่มลองทำ change พวกตัว view แล้ว เพราะเรายังไม่ค่อยได้ change view เท่าไหร่ ไปที่ตัว show dot html แล้วลอง เนี่ย ทำ <coughs> ตามจารย์นะ นี่คือตอนนี้ทุกคนมีนี่อยู่บนหน้าจอใช่ไหม จารย์อยากจะให้ลองใส่ตัวนี้เข้าไป เปอร์เซ็นต์ ปิดด้วยเปอร์เซ็นต์แล้วก็แทนที่จะเป็น tweet at tweet นะ เราจะแก้เป็นเอ่อ tweet เท่ากับ เออเอาอย่างนี้แล้วกันจะได้ไม่ต้องแก้เยอะ เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าอธิบายให้ฟังว่าอะไรคือตัว at ที่อยู่หน้า tweet อันนี้ตอนนี้ไม่ต้องเข้าใจแค่ทำตามที่นี่ไปก่อน ก็คือ tweet find by name ชื่อของ เอ้ย ไม่มี name find by find by ไอ ดี ก็แล้วกัน เรามีกี่ทวีต เรามีกี่ทวีตใน database ตอนนี้เราเซตสี่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ ไอ ดี สุดท้ายคือสี่ แล้วลองดู ว่าเป็นยังไง แล้วลองไปที่เว็บเพจของเรา แล้วลอง ลองไปเพจโชว์ดูอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะโชว์ให้ดูว่าหมายความว่าไงเพจโชว์ นี่คือทวีตของเราตอนนี้ ลองกดโชว์ อันแรกดู พอเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ status เป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ โอ เอ็ม จี แต่ลองกลับไปที่เพจอีกเพจหนึ่งลองกดโชว์อีกที แต่ status ค้าง อันนี้ get ไหมเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไปเปลี่ยนไอตัวทวีตเนี่ย ให้เป็นของสี่เสมอ เพจที่โชว์อยู่เนี่ย ไอเพจเวลาเรากดมาเพจเนี้ย เนี่ยเพจตรงเนี้ย เอช ที เอ็ม แอล ที่โดน render คือ show dot html dot erb เข้าใจไหม คืออันนี้นั่นเป็นเป็น convention เลย ให้จำง่ายๆ เมื่อไหร่ที่บนเบราว์เซอร์เรานะ เห็นแบบ tweet หรือว่าจะเป็นเอ่อซอมบี้ใช่ไหมที่เรามี resort ก็คือชื่อ resort slash ด้วยตัวเลขเนี่ย เพจที่จะโดนโชว์คือ show dot html ของนั้น หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าสมมติว่าอาจารย์ไปที่ซอมบี้ สอง โอ้ทำไมเครื่องมันช้าอย่างนี้ ซอมบี้สองเนี่ย คิดว่าเพจที่ H T คำถามคือ เอช ที เอ็ม แอล ตัวไหน ที่โดนที่โชว์อยู่บนหน้านี้ เอช ที เอ็ม แอล ตัวไหน show dot html ของ zombie ถูกปะ ก็คือเพจนี้ จริงปะเราจะแก้เราจะลองเช็คได้ไงว่ามันใช่หรือไม่ใช่ยกตัวอย่างสมมติถ้าเราเปลี่ยนคำว่า graveyard เป็นคำว่า grave เฉยๆ อาจารย์เซฟแล้วอาจารย์ refresh เพจนี้ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่า graveyard โดนเปลี่ยนเป็น grave เห็นไหมว่า pattern เห็นเข้าใจไหม pattern ที่อาจารย์พยายามพูดอ่ะ เห็นป่ะ ชื่อ resort อย่างเช่น zombie หรือ tweet slash ด้วย number number ตัวนั้นคืออะไร คือ ไอ ดี ของ resort จะโหลดเพจอะไร เพจโชว์ของ resort นั้น อันนี้เข้าใจกันไหม เพราะอาจารย์เริ่ม อันนี้คืออธิบายเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง REST ละ แต่ว่ายังอธิบายแบบเพลินๆอยู่ save แล้ว save แล้วก็ต้อง refresh ด้วย refresh page ทำได้ไหมใครทำกันได้ไหม อันนี้สำคัญนะที่จะเข้าใจ แล้วคราวนี้เมื่อกี้เราคุยกันถึงเพจของ tweet ถูกปะเมื่อกี้เราโชว์บอกว่าคือทวีตของเราเนี่ยทุกหน้าเอ้ยอืมเดี๋ยวทำไมมันช้าอย่างวะปกติไม่ช้าอย่างนี้นะเนี่ย หรือว่าเป็นเพราะเราเปิด Windows อยู่เนี่ยเห็นไหมว่า tweet status แต่ละอันเนี่ยมันเป็นคนละคนละตัวเลยแต่เพราะฉะนั้นอย่างถ้าเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ Rails สมมุติว่าอาจารย์กดโชว์ตรงนี้คิดว่า status ควรจะเป็นอะไร ก็ควรที่จะเป็นไอ้ where can I get a good bite to eat ใช่แต่อาจารย์กดโชว์ไปมันกลับกลายเป็น โอ เอ็ม จี เหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าอาจารย์ไปเข้าไปใน show page ของ tweet เนี่ยอยู่บนนั่นเลยเห็นป่ะแล้วอาจารย์ไปบอกว่า set tweet เป็นแค่ตัวสี่อย่างเดียวนั่นคือเหตุผลทำไมมันถึงค้างอยู่งั้นเพราะฉะนั้นวิธีที่จะแก้ก็คือก็แค่ทำอย่างนี้ลบทิ้งแล้วมันก็จะ work เหมือนเดิม save ปุ๊บเห็นป่ะแล้วก็กลับมาเป็น status ของมันละคราวนี้ก่อนที่อาจารย์จะต่ออยากจะคุยนิดนึงเกี่ยวว่าอาจารย์ลืมบอกไปเกี่ยวกับเรื่องข้อแตกต่างระหว่าง Ruby กับ Rails เอ้ย Ruby กับเอ่อ Java ลืมพูดเรื่องนี้ไปอยากจะโชว์
ถ้าเราลบบรรทัดเมื่อกี้ออกไปมันก็จะ assign ให้เอง
ใช่ครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพูดให้ฟังว่ามัน assign อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์โชว์ให้ตอนนี้เลยก็แล้วกันว่ามัน assign ยังไงไอตัว at at tweet เนี่ยมันโดน assign by เมื่อวานเราคุยกันแล้วนิดนึง controller จำได้ไหมที่อาจารย์มี diagram ไอ้ diagram เมื่อวานอะที่เข้าไป controller ไป model ไป view ใช่ไหมอาจารย์จะโชว์ให้เลยว่ามัน assign ยังไงเอาตอนนี้เลยนะจะได้ tweet controller ตอนนี้เราคุยกันอยู่เรื่อง tweet ถูกป่ะณัฐพงศ์ใช่ไหมเราคุยกันอยู่เรื่อง tweet ถูกป่ะเพราะฉะนั้นก็คือต้องไปที่ tweet controller คราวนี้เนี่ยมันโดนไอตัว at tweet น่ะโดน assign เมื่อไหร่ โดน assign ที่ show เริ่มเข้าใจยังคือ action show เนี่ยโดน generate ตอนที่เราทำ scaffold ทำออกมาแล้วเรา at tweet เนี่ยโดน assign ไง ก็ง่ายๆก็คือ tweet dot find แล้วตรงนี้คืออะไรก็คือว่าตัวเลข params เนี่ยเป็น hash นะ hash map ที่เราคุยวันนี้ แล้วเวลาเราทำ ไอ ดี อย่างนี้ก็คือเราต้องการตัว ไอ ดี ใช่ไหม ไอ ดี ก็จะ return value แล้วตัวเลขนี้คือตัวเลขที่เราใส่เข้าไปในเบราว์เซอร์หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าอาจารย์เปลี่ยนนี้เป็น สาม เห็นไหม ตอนนี้ show status ของ สาม เพราะ param เปลี่ยน พอ param เปลี่ยนมันก็จะ find a different tweet แล้วมันก็ assign at tweet ใช่ไหม แล้วมันก็จะมาโชว์บน show page เข้าใจยังว่ามันมันมาไง เริ่มจาก browser browser ไปถึงที่ controller controller ดูว่าตัวเลขอะไรมา แล้วก็หา tweet ที่ถูก assign at tweet อะพอเสร็จปุ๊บ มันบอกว่าโอเค show ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปที่ show dot html เห็นยัง คือเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเราไม่ได้มาที่เพจนี้ เราไปที่เพจอื่น ยกตัวอย่างเช่น เราจะไปที่ new new action new action นี่จะไปที่ไฟล์ไหน ก็น่าจะเป็น new dot html ของอะไร ของ tweet เข้าใจยัง คือมันง่ายมากเลยอ่ะ ก็คือว่า action ไหนก็ view ชื่อไฟล์นั้น อันนี้จำง่ายๆเลย เข้าใจอ่ะ อย่างสมมติ อ่ะ โชว์อีก example หนึ่ง สมมุติเรากลับไปที่ index ของ tweet อย่างเงี้ย ทำไมมันถึงชอบ shutdown ไม่ใช่ รอแป๊บนึง <coughs> โอ้โห ไม่รู้ ปกติมันไม่ช้าขนาดนี้นะเนี่ย ปกติแบบปุ๊บปุ๊บไม่รู้จานไปเซตอะไรผิดหรือเครื่องเป็นไร ปกติไม่ช้าอย่างนี้ <coughs> เสีย flow เลย โอเคเรากลับไปที่ index ถูกป่ะ สมมุติเรากด new tweet ตอนนี้ให้สังเกตดูว่าบนเบราว์เซอร์เราเนี่ย มันอยู่ที่ tweet new แสดงว่าตอนนี้เพจที่เราอยู่คือ new dot html เข้าใจว่าเรามาอยู่ที่ เนี่ย สมมุติถ้าอาจารย์เปลี่ยนเป็น new tweet แบบ tweet ไงดีวะ tweet อย่างนี้แล้วกัน แล้วอาจารย์ refresh เข้าใจยัง เพราะฉะนั้น จะรู้ได้ไงว่าอย่างแบบเรา เพราะฉะนั้นคำถามที่เราถามคือเวลาเราดูเว็บเพจเนี่ย เราอยู่บนหน้าไหนอ่ะให้ถามตัวเองอย่างสมมุติถ้าเราอยู่หน้า tweet slash เลขสอง สาม สี่ ห้าเราก็จะรู้ว่ามันเป็นโชว์ ถ้าสมมุติว่า tweet slash new เราก็อยู่ใน new page อันนี้พอเข้าใจแล้วนะ คือจะเริ่ม อันนี้ค่อยๆเข้าใจไปไม่ต้องรีบร้อนมันมีอยู่ทั้งหมดตั้ง หกเจ็ด action จริงๆที่เมื่อวานอาจารย์คุยให้ฟังแต่ว่านี้อธิอธิบายใหม่ ก็ค่อยๆเข้าใจไปแบบว่า เอ่อ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเราเราจะต้องดูลิงก์ไอตัว controller method เนี่ย to ไอไอ view page ที่เรามีอยู่ <coughs> คราวนี้ขออนุญาตไปคุยกับเรื่องที่อยากจะคุยจริงๆ เมื่อกี้ เกือบลืมอีกแล้ว <coughs> ใน Java ใน Java เนี่ยเราสร้าง เว็บไซต์ไอเราสร้างไอตัว ฟังก์ชันขึ้นมา ถ้าสมมุติว่าฟังก์ชัน signature ไม่ได้ตอบด้วย void คือตรงนี้ไม่ใช่ void เนี่ย เราต้องมี return ถูกปะสมมุติว่าถ้าเป็น integer อย่างที่เราเขียนกันก็ต้องมี return ถูกปะแต่ใน Ruby เนี่ย ไม่จำเป็น Ruby เนี่ย กฎของมันคือว่า ฟังก์ชันอะไรก็แล้วแต่ expression line สุดท้ายของฟังก์ชันนั้นจะโดน return เสมอ นั่นคือกฎ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเราไปดู อย่าง เอาไหนดีวะ เครื่องช้าช้า อ๋อจริงๆในตรงเนี้ยเอาเอาอย่างนี้ อย่างสมมุติว่าถ้าอาจารย์สร้าง ฟังก์ชันเหมือนอันนั้นเลยนะ def add ab คำตอบเวลาเราทำเสร็จปุ๊บเราก็แค่ทำ a บวก b ไม่ต้องมี return เพราะว่า a บวก b เนี่ยเป็น expression สุดท้ายโดน return อยู่แล้ว เข้าใจยัง เพราะนั้น มันกลับไปที่ธีมเดิมอะธีมที่อาจารย์บอกว่า Ruby เนี่ยเป็น concise language เป็นภาษาที่พยายามที่จะไม่ใส่อะไรเข้าไปเยอะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้อง type อะไรเยอะ ผู้เขียนเขาเขาเลยตัดสินใจว่าโอเค ไม่จำเป็นที่ต้องมี return explicit return expression อันสุดท้ายจะ return โดน return โดยธรรมชาติ อันนี้ get นะ โอเค กลับไปต่อที่ตัว lecture เพราะฉะนั้นพออาจารย์อธิบายเข้าไปหมดก็น่าจะเริ่มเข้าใจตรงนี้กันมากขึ้นแล้ว ตรงน่าจะตรงน่าจะเข้าใจตรงนี้กันมากขึ้นแล้วนะ ไอ้ตรง อี อาร์ บี ตรงเนี้ย page เนี้ย page show เนี้ยก็จะต่อเลยก็แล้วกัน อาจารย์จะยังไม่คุยถึงเรื่อง yield มันไม่จำเป็นมากเท่าไหร่ <coughs> มีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่า อันนี้ไม่จำเป็น คือมันจำเป็นนะที่ต้องรู้แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่ topic ที่เราจะคุยกันอยู่ คราวนี้ ใครรู้บ้างว่า เวลาที่เราจะ add link เข้าไปใน เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยเราต้องใช้ เอช ที เอ็ม แอล tag อะไร A มีคนได้บอก A ถูกป่ะ มันมี เดี๋ยวอาจารย์ลองดูดิว่าจะโชว์ได้ไหม อันนี้นี่เป็น link ถูกป่ะ anchor tag link เพราะเป็น back ถูกป่ะ นี้ต้องใช้ เอามา